สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Chill Out 97 ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับได้มารีวิวปัญหาของรถเมื่อมันมีอายุเยอะๆแล้วนะครับ รุ่นที่ผมขับเนี่ยก็คือ HRV นะครับ Honda HRV ปีประมาณ 2019 นะครับ 18 19 นะครับจำไม่ได้นะครับ ปัญหาที่เจอเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีรูปไฟขึ้นหน้าจอ นะครับ เป็นแบบนี้กระพริบนะครับ เป็นสีส้มๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยมันเกิดปัญหาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นแล้วก็ได้มีเข้าไปศูนย์ AT น่าจะ AT นะครับ อยู่ตรง PT แถวแถวแพร่กษาเนี่ยน้องๆสองท่านนะ ก็เข้ามาช่วยเช็คแล้วก็ให้คำแนะนำดีมากนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ของน้องเขาเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้เราได้ ไม่สามารถเช็คในรายละเอียดได้ ก็น้องก็ขับมอเตอร์ไซค์นะพาผมมาที่ศูนย์ Honda ที่ แพร่กษาแล้วก็ปรากฏว่า น้องๆก็น่ารักนะครับในศูนย์ Honda แพร่กษาเนี่ยคือตอนนั้นมันเป็นเวลาปิดทำการแล้วครับ แต่น้องเขาก็ยังนั่งเคลียร์งานกันอยู่เนาะ ผมเองก็ เข้าไป เพราะว่าไม่รู้จะยังไงดีว่ามันขับได้ไม่ได้ยังไง นะครับ ก็ จำชื่อน้องไม่ได้นะครับ แต่ว่าน้องเข้ามาบอกว่าพี่เข้ามาเช็ครถเนาะแล้วก็ถอยดูอาการต่างๆ ก็บอกว่าพี่มันยังขับได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไฟสีส้มขึ้นแบบนี้นะครับ สามารถขับได้เป็นระยะหนึ่งแต่ไม่แนะนำให้ขับในระยะนานนะครับ ให้รีบเข้าไปเช็คในศูนย์แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่โดยด่วนนะครับ ซึ่งที่ผมอัดคลิปตรงนี้มาก็เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่ไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์เนาะอย่างผมเนี่ยนะครับ ได้มีการเข้าใจว่าอย่างนี้ยังขับได้นะ มีกรณีหนึ่งที่เราอาจจะต้องระวังก็คือถ้าเกิดมันมีขึ้นเครื่องเป็นแบบสีแดงๆน้ำมันแดงๆรูปน้ำมันแดงๆอะไรเงี้ยหยดน้ำมันแดงๆนะครับ อันนี้ก็จะขับไม่ได้นะครับ อาจจะต้องยกลากอย่างเดียวกันไปเลยนะครับ ก็ ส่วนที่เป็นลักษณะเนี้ยก็ขับไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราขับแล้วรู้สึกมีการสะดุดหนักเครื่องไม่วิ่งนะครับ อะไรประมาณนี้ก็คือขับไม่ได้นะครับ ก็เอามาแชร์เป็นความรู้กันเนาะเดี๋ยวผมเข้าศูนย์เสร็จยังไงเดี๋ยวเอามาแชร์ต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ